สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มยอดวิวของ TikTok กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดยอดวิวน้อยๆอยากเพิ่มยอดวิวนะคะ ดูเทคนิคง่ายๆนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์กันมาได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์ เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแลด้วย 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกัน เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านนะคะ ชื่อจริงนามสกุลจริง รหัสผ่านนะคะ อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google นั่นได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmmkth แล้วนะคะ ในตัวด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook IG TikTok YouTube Twitter Telegram และอื่นๆอีกมากมายเลย ในหลากหลายแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย และหลากหลายบริการด้วยนะคะ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็น TikTok นะคะ กดไปที่ TikTok กันเลย เป็นเพิ่มยอดวิว TikTok นะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ หมวดหมู่ของเพิ่มยอดวิวมีอยู่หลากหลายหมวดหมู่กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้นะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ตัวนี้จะมีเรทราคาการรับประกันคุณภาพที่แตกต่างกันไป วันนี้ขอเลือก 7115 ตรงนี้นะคะ 1,000 วิวในราคาไม่ถึง 1 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการค่ะ อ่านให้เข้าใจก่อนการสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันมาได้เลย เลือกโพสต์วิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ คัดลอกลิงก์กันได้เลยค่ะ ยอดเดิมอยู่ที่ 87 นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 100 นะคะ ใส่กันไป 1,000 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลย ตอนนี้นะคะ ระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อกันแล้วค่ะ รอย้อนขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ย้อนกลับไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน หน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลย ทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ในส่วนด้านตรงนี้จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นขึ้นช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ สถานะตอนนี้ค่ะ รอทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ หน้านี้นะช่องทางการเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ช่องทางแรกเลยจะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ ตัวนี้นะคะได้รับโบนัส 2% นะคะ เพียงกดยอดขึ้นค่ะ ตัวสแกนก็จะขึ้นมาตัวนี้นะคะ สแกนแล้วนะคะ ยอดเงินเข้าทันทีเลย อังเปา Wallet ตัวนี้นะคะ ชิวเพย์ตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการเลยค่ะก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้สำหรับเพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายที่สุดเลย และมี True Money Wallet ด้วยนะคะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยค่ะ ก็สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ตรงรูปดวงตาตรงนี้เลย กดเข้าไปด้านในนะคะ ตัวนี้สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันด้วยเช่นกันค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในการสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะ ตัวนี้หากเพื่อนๆโอนเงิน เติมเงินเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็เราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% กันเลยค่ะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นช้าสักนิดนึงก็นำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีพบปัญหาใดก็เลือกกันไปได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆท่านใดต้องการความสะดวกรวดเร็วก็ตรงนี้เลยค่ะ ช่องทาง LINE นะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากรู้ยอดเงินที่คืนมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบางส่วนหรือยกเลิกทั้งหมดก็จะอยู่หน้านี้เลย ก็สามารถเลือกดูกันไปได้เลยค่ะ ตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ อยากได้การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็รองรับทั้งของ Google Play และ App Store เลย สามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิวขึ้นมากันแล้วนะคะ ขึ้นได้ไวมากๆเลย จะค่อยๆขึ้น สั่งไป 1,000 นะคะ ก็บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ kmm-th กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ